สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Blackmail Woman หักหลังผู้หญิงรายการที่ทำให้ผู้ชายรู้จักผู้หญิงได้ลึกอ้อลึก ลึกมากขึ้นค่ะ และแน่นอนค่ะว่าวันนี้เราอยู่กับสาวเซ็กซี่ของเรานั่นก็คือน้องบอลลูน maxxim ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบอลลูน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บวย
แม้คราวก่อนนี้เราก็เมาส์กันไปหลายเรื่อง
ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้
วันนี้เราก็มีเรื่องเมาส์เหมือนเดิมค่ะ แน่นอนว่าถ้าบอลลูนมานะคะ ต้องมีเรื่องเมาส์แซ่บๆแน่นอนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ยังไงบ้าง
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
จีมีอ่ะ เรื่องจีมีอ่า
จิมมี่ทำไมเหรอ จิมมี่เป็นไรเหรอคะ
คือจริงๆนะคะ อยากจะบอกว่าจริงๆเรื่องเนี้ยมันเป็นปัญหาของสาวๆหลายๆคนเนอะบอลลูนก็มี
ทุกคน
ใช่ทุกคน แต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะ ยังไม่เล่าเรื่องตัวเองอุบไว้ก่อน
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องช่องคลอดหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับช่องคลอดของผู้หญิงนี่นะคะ
ค่ะ
สาวๆอย่าพลาดเลยอ่ะผู้ชายด้วยควรจะรู้ไว้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานั่นก็คือนี่เลยเทนเดนแทน
อ่ะ
Lily White Gel นั่นเองค่ะ นี่เลยผลิตภัณฑ์ปรับสมดุลของจุดซ่อนเร้นสะอาดสดชื่นล้ำลึกมั่นใจค่ะ หลายๆคนสงสัยว่าคืออะไร
หอม
ตัวนี้เนี่ยค่ะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ล้างจุดซ่อนเร้นนะ แต่เป็นเจลค่ะคุณผู้ชมค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ยังไม่มีใครเลยในประเทศไทยที่ผลิตขึ้นมาอันนี้เป็นตัวแรกเลยนะคะ
ค่ะ เป็นตัวแรก
เป็นเจลที่จะช่วยปรับสมดุล วิธีการใช้ง่าย ๆ เลยก็คือใช้อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ก็คือแบบอืมวิธีการใช้อยู่ในกล่องทำก่อนนอน ตื่นเช้ามาจะขับกลิ่นเหม็นกลิ่นคาวปลาเชื้อราแบคทีเรียตกขาวต่างๆ อะไรก็แล้วแต่แหละที่สกปรกอยู่ใน
ค่ะ
รูของเราเนี่ยนะคะออกมา
ในรูค่ะ
และที่สำคัญตัวนี้นะคะไม่ใช่เอ่อไม่ได้ไม่ได้เป็นยาเพื่อรักษานะ เพราะว่าตัวนี้รับรองได้ว่าไม่มีการไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียดีของเราแน่นอนตัวนี้เป็นการวิธีการป้องกันและดูแล
ใช่ค่ะ ใช
ใครที่ใช้เป็นประจำอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะ
่
รับรองได้ว่าพวกตกขาวกลิ่นเหม็นหรือว่าเป็นไวรัสติดโรคต่างๆแน่นอนว่าไม่มี
หมดแน่นอนแล้วตัวนี้นะคะที่สำคัญมีมีมีผลพลอยได้ด้วยค่ะพี่บวยเพราะว่าตัวนี้นะคะมันจะช่วยทำให้จิมมี่ของเรานะคะ
อย่างเช่น
มีความชุ่มชื้นนะคะ มันจะไปเพิ่มคอลลาเจนกับอีลาสติน
กระชับทำให้ฟิตไหม
ใช่ทำให้ฟิตด้วยทำให้แบบว่า สีดีขึ้นอ่ะ บางคนเขาบอกว่าแห้งๆอะไรอย่างนี้ใช่
โอ๊ย สีแดงชมพู
ตัวนี้นะคะแบบว่าช่วยทำให้มันกระชับแล้วก็เต่งตึงขึ้นอืม
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเอ่อ
เรามาดูกันดีกว่าข้างใน
สรรพคุณหลักๆ
นะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดกันตอนท้ายรายการตอนนี้ดูก่อนรูปร่างหน้าตา
ค่ะ ดูในกล่องกันดีกว่านะ เป็นยังไง
เดี๋ยวคุณจะแปลกใจค่ะว่า Lily White Gel ของเรานี่นะคะ
นี่นะคะมัน มันจะมาเป็นซองอย่างนี้นะคะ
สวยงามมาก
ก็คือถ้ากล่องอย่างนี้นะคะ ก็หนึ่งชิ้นเนาะถ้ากล่องใหญ่แบบที่พี่บวยถือเมื่อกี้ก็คือสี่ชิ้น
หนึ่งชิ้น หนึ่งกล่องใช้ได้หนึ่งเดือน
นะคะก็ใช้ได้เดือนหนึ่งเนาะนี่
ใช่ค่ะ
ข้างในนะคะเอามาให้ดู
ชอบมากอ่ะ มันเป็นเหมือนหลอดอะไรสักอย่างนึง
นี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวดันเข้าไปเนาะ
ดัน
แล้วก็ปุ๊ชเข้าไป
อืม มาในรูจมูก
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เอ่อ
<laughs> อันนี้ต้องเอาเอาทำเองก็ได้หรือว่าให้แฟนทำให้ก็ได
ไม่ใช่ ใช่ให้แฟนทำให้เนาะค่ะ
้
แล้วก็วิธีทำไม่ยุ่งยากเนอะ
เออ
อันนี้ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลยนะคะใช่เดี๋ยวคนไม่รู้เก็บมานึกว่ายาดมอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ได้ครั้งเดียวก็ทิ้งไม่ต้องไปล้างเก็บ เออเอาไปเก็บแบบว่าเป็นเก็บน้ำหอมพกพาอะไรอย่างงี้ ไม่ใช่นะ
ค่ะ ใช้เสร็จแล้วก็ทิ้งได้เลยนะคะ
อ่ะ นี่แหละเป็นเขาเรียกว่าวิธีการป้องกัน
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้ช่องคลอดเรามีปัญหาหรือว่ามีกลิ่นอับนะคะ เอาเป็นว่ามีหลายสาเหตุมาเรามาพูดกัน
ค่ะ ค่ะ วันนี้
ถึงเรื่องของกลิ่นอับกลิ่นเหม็นล่ะปลาเค็มอะไรอย่างนี้บอลลูนเคยเป็นไหม
กลิ่นอับเนาะค่ะ ปลาเค็ม <laughs> คือจริงๆต้องบอกนะว่าเคยเป็นบอลลูนเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเคยเป็น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกคนต้องเป็นค่ะ
เพราะว่าข้างในเราอะค่ะ รูรูมันแค่นี้นะคะคุณผู้ชม ถูกป่ะคะพี่บัว
จริงเหรอ ของ
<laughs> รูมันแค่นี้
ของบอลลูนไม่ใช่อย่างนี้
อันนั้นอันนั้นใหญ่กว่าหัวไททานิคค่ะ <laughs> รูมันแค่นี้ใช่ปะมันไม่สามารถทำความสะอาดล้างได้อะอย่างของของผู้ชายเราแบบล้างๆอะไรอย่างงี้ได้ใช่ปะของเรานี่คือแบบมันลึกอะเนาะมันไม่รู้จะเข้าไปทำยังไงใช่ปะมันก็ต้องมีกลิ่นอับเป็นเรื่องธรรมดาใช่ปะคะแต่ว่าจริงๆนะคะคือคุณผู้ชายเนี่ยจะชอบคิดว่าเฮ้ยผู้หญิงที่แบบมีกลิ่นอับจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าแบบเอ้ยแบบไปนอนกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม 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 ใช่ค่ะ ติดโรค เออติดโรคหรือเปล่านอนกับผู้ชายไม่ซ้ำหน้าหรือเปล่า
จริง จริงๆก็อยากจะไม่ซ้ำอะนะแต่ไม่มีใครเอา
<laughs> หรือว่าเป็นคนแบบว่าสกปรกไม่ล้างไม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะต้องบอกก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มีจริงๆใช่มี
มีมันมี
แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เออ
อ่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่เพราะว่าจริงๆสาเหตุของการเกิดกลิ่นเนี่ยนะคะมันมีหลากหลายสาเหตุเนาะเพราะว่าบางทีแบบสมดุลในร่างกายของเรานะคะอย่างเช่นมันเกิดแบบเชื้อแบคทีเรียขึ้นมานะคะก็เลยเกิดปฏิกิริยาทำให้มีกลิ่น
อืม เกิดเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ดีเพราะว่าเชื้อแบคทีเรียดีของเราโดนทำลายไปโดยการที่คุณไม่รู้ตัวนั่นคือการไปใช้น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้นของยี่ห้ออื่นๆ
อื ม ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ที่มาล้างมาถูทุกวัน บางคนคิดว่า
มันรุนแรงเกินไป
มันหอมอุ้ยหอมหอมยิ่งล้างยิ่งสะอาดบ้าหรอมันไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียดีที่เรียกว่าโตบาซิลลัสเนี่ยค่ะเออ
มันสะอาด ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนยาคูยาคู
นี่แหละหารู้ไหมว่ายาคูที่คุณกินทุกวันนี้ทำมาจากมดลูกของพวกเราเนี่ย <laughs> ได้เหรอ เออทีนี้พอสมดุลเรื่องแบคทีเรียมันไม่ balance กัน
ค่ะ
ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าไปง่าย และอันดับสองก็คือการกินของหมักของดองก็เกี่ยว อันนี้เกี่ยวเลย
อืม ปลาร้า
ปลาร้าพวกแหนมพวกอะไรถ้ากินเยอะๆบ่อยๆเป็นจำนวนมากนี่ก็จะทำให้เป็นตกขาวได้เหมือนกัน
สาวๆชอบมาก ค่ะ อ่ะไปตกขาวแล้วก็เกิดกลิ่นเนาะ
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์ ติดเชื้อติดโรค
อืม ติดโรคใช่ใช่ค่ะ
อะไรประมาณนั้น ซึ่งนี่เราจะสังเกตได้ง่ายค่ะว่าตกขาวเนี่ยมีตกขาวสามระดับสามเลเวลสามขั้นตั้งแต่ขั้นธรรมดาถึงขั้นรุนแรงด้วยกัน
สามเลเวลนะ ขั้นเทพขั้นเทพ
เออ
วันนี้ค่ะ
สังเกตได้ง่ายค่ะสาวๆหรือว่าคุณผู้ชายก็สังเกตแฟนคุณได้ง่ายๆ คุณจะได้แบบว่ารู้จักวิธีการป้องกันและแนะนำดูแลกันด้วยนั่นก็คือ
ค่ะ
ข้อแรกก็คือ
อันแรกเลยนะ
ตกขาวที่เกิดจาก
เชื้อรา
เชื้อราบนหนังศีรษะ
เป็นเชื้อราไม่ใช่ค่ะบนหนังศีรษะไม่ใช่นะคะ เชื้อเชื้อราเชื้อราในในน้องสาวเราเนาะ
เชื้อราคำว่าเชื้อรานี่มีลักษณะเป็นยังไง
อันนี้ถือ อันนี้นะคะถือว่าเป็นแบบ basic เลยเนาะใช่ถ้าเกิดจากเชื้อรานี้แบบยังไม่ต้องตกใจนะคะ
อืม
แบบเบาๆอะไรอย่างงี้
เป็นเหมือนแป้งผสมน้ำเป็นนมข้น
คือ ใช่ค่ะบางที เออเหมือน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 นมเหมือนนมข้นบูดบูดอะค่ะ มันจะออกมาติดกับกางเกงในอะเนาะแต่บางคนก็แบบว่ามีอาการคันร่วมด้วยนะ
อืม ออกเยอะมากอืม มีคันบ้าง
ใช่ค่ะ
แต่กลิ่นจะไม่แรงมากกลิ่นอับค่ะคือถ้าไม่ถอดกางเกงในมาดมจะไม่ได้กลิ่นเลย
อาจจะไม่ได้กลิ่นใช
ถึงดมก็จะเป็นกลิ่นแบบว่าอับเปรี้ยวๆเบาๆ soft ๆอืม
่ แต่แบบคุณคุณคุณผู้หญิงจะรู้สึกไม่สบายตัวถูกปะคะเพราะว่าแบบเรารู้สึกอะเนอะว่าอุ๊ยอะไรมันแบบแฉะแฉะแล้วเออ
เออยืนยืนอยู่เนี่ยค่ะยิ่งแบบว่ามดลูกใครหลวมๆโล่งๆนี่บรวบรวบ
รวมๆหน่อยบรวกออกมา
<laughs> อันนั้นตกอันนั้นตกลูกแล้วนะคะ
รวบออกมา
นะ อันนั้นคือตกขาวที่เกิดจากเชื้อรา
ค่ะ เชื้อรา
อันนี้ก็เป็นข้อแรก
ข้อแรก basic
ข้อที่สอง step แรงแล้วก็ร้ายแรงขึ้นมาหน่อยนั่นก็คือเกิดจากแบคทีเรีย
ค่ะ ค่ะ แบคทีเรีย อืม
อันนี้โอ้ยแสบทรมานคันแล้วกลิ่นนี่แบบอื้อหือยังกับหนองอ่ะ
ค่ะ
แล้วลักษณะสีนี่นะ
เขียวเขียวอะ
เขียวๆเหลืองๆเป็นฟองปุดปุดปุด
เหลืองเหลืองเนาะ ใช่ใช่เหนียวเหนียวด้วยของบางคนคือแบบเหมือนไอ้นี่เลยอะเหมือนน้ำมูกอะ
เหนียวบ้างบางทีเป็นน้ำแต่ว่าสังเกตว่าถ้าเขียวเมื่อไหร่เหลืองเมื่อไหร่แล้วเออเตรียมตัว
ใช่ค่ะเตรียมตัวต้องพบแพทย์เนอะอย่างนี้
พบแพทย์เลยเออ
จริงๆนะบางคนแบบว่าไม่ไม่ว่าคือบางคนดูดูแลตัวเองไม่เป็นอะค่ะคิดว่าเอ้ยมันจะหายไปเองหรือว่า
ไม่ไม่ไม่หาย ถ้าขึ้นชื่อว่าแบคทีเรียได้กินของคุณแล้วเนี่ยนะคะ และคนที่เคยเป็นตกขาวที่แบบว่าตกขาวแบบจากแบคทีเรียนี้ก็จะเป็นเรื่อยๆ ไม่มีทางหายแน่นอน
ใช่ค่ะ
เป็นเรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องดูแลสุขภาพ
ถ้าไม่ดูแลเพราะมันเพราะมันเพราะมันคือการติดเชื้อเนอะเราติดเชื้อแล้วมันไม่หาย
เออ อย่าเลยนะคะ
ค่ะ
คนที่เคยเป็นขอบอกว่าอย่าไปใช้น้ำยาล้างจุดซ่อนเร้น ควรจะใช้เจลของเรา
ใช่ค่ะ
อันนี้ปลอดภัยที่สุดนะอาทิตย์ละครั้งกับสองอย่ากินของหมักของดองและอันที่สามร้ายแรงที่สุดนั่นก็คือ
ปลอดภัยมากนะจริงๆค่ะ
ตกขาวที่เกิดจากเชื้อไวรัสนั่นเองค่ะ
แค่ชื่อก็น่ากลัวแล้วนะคะไวรัส
อู้เชื้อไวรัสพวกนี้เนี่ยจะเกิดจากอะไรนะการ
มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า การมีเพศเออ
ทางเพศการมีเพศสัมพันธ์ที่ผิดๆแล้วก็ไม่ป้องกัน
สัมสอนเนาะทางเพศอะไรอย่างงี้ไม่ป้องกัน
แล้วผลที่ออกมารู้ไหมเป็นยังไง step แรกอาจจะเป็นแค่ผื่นคันคุณผู้ชมค่ะผื่นคันเล็กๆใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นตุ่มที่เขาเรียกว่า
อ่ะเป็นตุ่ม
หูดข้าวสุก
เออ
หูดงอนไก่
นี่พี่พี่บวยแบบเชี่ยวเชี่ยวชาญมากนี่เคยหรือเปล่า
หนองใน พี่เป็นมาหมดแล้ว <laughs> เอาจริงๆที่แต่เชื้อไวรัสนี่ก็คือจะสังเกตพวกนี้เป็นเป็นโรคติดต่อเลยแหละ
ใช่
อันนี้จะแบบว่า เป็นน้องน้อยๆของเอสเลยทีเดียวเชียว
จริงค่ะ
เออ
พอเป็นแล้วเนี่ยจริงๆ
อู้ปวดแสบปวดร้อนน่ะ
ปวดแสบปวดร้อนเนอะอันอันที่เกิดจากไวรัสนี่คือแรงร้ายแรงที่สุดนะคะ ถ้าใครเป็นนี่คือแบบต้องหาหมอนะคะ
อ่าใช่ก็คือ
หรือว่าดูดูแลดูแลด้วยวิธีง่ายๆก่อนนี่นี่นี่ก็คือใช่ค่ะนี่ใช้อันนี้ของเรานั่นแหละ
เรื่องเพศสัมพันธ์ แต่เบื้องต้น
Lily White Gel เนาะ
การป้องกัน ก่อนที่คุณจะไปแก้ไขป้องกันดีกว่า
ค่ะ
และก็อย่าไปป้องกันวิธีผิดๆอย่างที่บอกการใช้สบู่ การใช้สารเคมีล้างอะไรก็แล้วแต่ไม่ดีค่ะ
ใช่ค่ะบางคนคิดว่าแบบเฮ้ยสบู่สะอาดเอาเข้าไปสแควร์ข้างในพอดีค่ะพัง
อืม ใช่ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับน้องแบบว่านี่เหม็น
คือจริงๆอยากจะบอกนะคะว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกคือหลายๆคนอายหนูว่าหลายๆคนอายว่าเฮ้ยฉันมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบเคยนะแบบไปถ่ายงานบิกินี่กับเพื่อน
ๆอืม
แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่เราได้กลิ่นของเพื่อนเลยอะ
อืม ใช่
เรารู้เลยว่าแบบมาจากของใครสักคน
ถ้ากลิ่นแรงออกมาข้างนอก
ขนาดแค่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนบิกินี่อะแค่แบบแค่นี้เราได้กลิ่นแล้วอะแล้วคือแบบกับว่าเราก็เป็นคนปากพ้อยไง
แสดงว่า เป็นกลิ่นยังไงพี่จะได้บอกว่าเขาติดแบคทีเรียเออเขาติด
กลิ่นเหมือนปลาหมึก
ถ้ากลิ่นเหมือน
กลิ่นเหมือนอะกลิ่นเหมือนอาหารทะเลค่ะ
ถ้ากลิ่นอาหารทะเลไม่เกี่ยวกับช่องคลอดเกี่ยวกับภายนอกค่ะ นั่นก็คือเขาสกปรกเขาไม่ล้าง เวลาเขาไปฉี่แล้วเขาไม่ใช้ทิชชู่ซับ
แล้วแล้วหนูหนู
อันนี้จะเหม็นมาก
หนูก็เป็นคนที่แบบว่าปากปากไปก่อนอะเฮ้ยเหม็นอะกลิ่นอะไรเนี่ยใครไม่ล้างหอยอะไรอย่างงี้ประมาณนะเพื่อนทุกคนก็จะแบบเปล่านะไม่ใช่ของฉันคือเรารู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยคือถ้าเป็นหนูหนูจะยอมรับนะเออฉันแบบตอนนี้แบบมีกลิ่นอับว่ะเออไม่สบายอยู่อะไรอย่างงี้ก็ก็อาจจะพูดแต่หลายๆคนคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าอายเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากอายนะคะ
เออ เออ เออ
Lily White Gel เลยเนาะ
เอออาสรุปสุดท้ายนี้ค่ะ เกิดเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ จะต้องดูแลรักษาช่องคลอดของเรา เพราะว่านี่คือเครื่องมือทำมาหากินนะคะอ่าเพราะว่าเวลาที่ผู้ชายเขาจะลงลิ้นให้เราหรือไม่ลงนี่ก็เกี่ยวกับกลิ่นด้วยนะเออบางคนเพื่อนเพื่อนเพื่อนแฟนไม่ชอบใช้ลงใช้ลิ้นให้คุณก็ต้องดูว่าของคุณเนี่ยนะคะ
ใช่ มันก็อยู่กับตรงนี้แหละค่ะใช่
กลิ่นเป็นอย่างไร เอาเป็นว่าดูแลรักษากันให้ดีนะคะ ถ้านึกไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็ดูแลรักษากันเบื้องต้นโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา
ใช่ค่ะ
Lily White Gel ค่ะ
ค่ะสำหรับ Lily White Gel นะคะ อันนี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าถ้าคุณผู้ชายนะคะที่ดูอยู่นะคะ อยากจะซื้อฝากแฟนนะคะ อันนี้ใช้ได้เลยนะ เอาไปลองใช้กันแบบฟินๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะนี่ เอามาลองเสียบกันได้เลยนะคะ อันนี้นะคะสำหรับ Lily White Gel แล้วก็สาวๆนะคะ ที่อยากจะดูแลตัวเองให้แบบว่าสวยทั้งภายในภายนอกนะคะ ก็ซื้อไปใช้กันได้เลยนะคะ ตัวนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
Orgasm.